ข่าวใหญ่เช้านี้เบนจามินเชสโก้กองหน้าเนื้อหอมเลือกแล้วว่าจะย้ายไปทีม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ แต่ทุกคนดูครับ เป็นข่าวที่รายงานโดยสื่อท้องถิ่นของสโลวีเนียครับ ไม่ใช่ข่าว tier สูงอะไรก็ฟังหูไว้สี่หูแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าทุกคนเป็นเชสโก้เนี่ยจะเลือกทีมอะไรแบบไม่อคตินะ ทีมที่เคยประสบความสำเร็จแต่ต้องก่อร่างสร้างตัวกันใหม่ทั้งหมดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมที่มีความพร้อมทุกอย่างกำลังพัฒนาไปได้ดีอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสื่อเดโลสื่อท้องถิ่นของสโลวีเนียรายงานครับว่าเบนจามินเชสโก้ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่พรีเมียร์ลีกซึ่งมหากาพย์นี้ยาวนานหลายเดือนตั้งแต่อาร์เซนอลให้ความสนใจก่อนอาร์เซนอลเนี่ยจะไปคว้าวิกตอร์เยเคเรสแทน จนกระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามอย่างหนักในการคว้าตัวเชสโก้มาแต่เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลที่ชนะศึกนี้ในการคว้าตัวเชสโก้มาได้ แต่ย้ำอีกทีว่านี่คือการรายงานจากสื่อท้องถิ่นของสโลวีเนียครับ ความเป็นสื่อท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีความรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงนักเตะแบบใกล้ชิดมากๆ แต่มันก็จะมีความไม่แม่นยำเท่ากับ tier สูงๆ ผลงานของสื่อท้องถิ่นที่เคยรายงานข่าวเกี่ยวกับแมนยูนะ เช่นสื่อของอาร์เจนตินารายงานว่าเอมี่มาร์ติเนสสนใจแมนยูหรือสื่อของโปรตุเกสรายงานว่าวิกตอร์เยเคเรสปฏิเสธแมนยูมันก็แอบมีมูลเหมือนกัน แต่ต้องฟังหูไว้สี่หูสู่อะไรก็ตาม อย่ารีบคอมเมนต์ด่ากันนะ ต้องรอดูนะว่าความพัวพันนี้จะจบลงยังไง เพราะนิวคาสเซิลก็ยังมีเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซักที่กำลังรอขายให้ลิเวอร์พูลอยู่ข่าวมันก็ตีกันไปมาจะปฏิเสธจะไปต่อเลยไม่รู้ก็ติดตามกันแล้วกัน